สวัสดีค่ะ วันนี้จีน้อยจะมาแนะนำให้รู้จักกับ ดินปลูกคุณภาพสูง สูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะคะ ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองโจทย์ตัวเอง เนื่องจากเวลาที่ไปซื้อดินทั่วๆไปที่ขายกันอยู่ในท้องตลาด แล้วเจอปัญหาว่าเอามาแล้วปลูกพืชเหลือง หรือไม่โต แคะแกนใช่ไหมคะ ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือซื้อมาหลายๆยี่ห้อแล้วมันไม่ได้อย่างใจ ก็เลยคุยกับน้องนะคะ ลงมือการทำปุ๋ยดินตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นดินนะคะ เป็นดินปลูก ดินตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก่อนจะมาเป็นดินตัวนี้ได้เนี่ย ก็ไปเอาแหล่งหน้าดินจากหลายๆที่นะคะ มาทดสอบก่อนนะ ก่อนที่จะผลิตนี่คือเอาแหล่งหน้าดินมาทดสอบก่อน จากประมาณหกที่หกแหล่งนะคะ แล้วก็เอามาทดสอบปลูกจริง ผสมดิน ปรุงดิน ด้วยวัตถุดิบที่ที่เรามีที่เราคาดว่ามันจะเป็นประโยชน์ ก็ทดสอบอยู่ประมาณหกเดือน จนได้สูตรที่เอ่อเรียกว่าอะไรคะ ตอบสนองกับพืช หลายๆชนิดนะคะ เรียกว่าเกือบจะทุกชนิดเลย ก็เลยนำมาผลิตเป็นดินปลูกคุณภาพสูงสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ นะคะ เดี๋ยวจะแกะถุงให้ดูค่ะ แล้วก็ดินตัวนี้ค่ะ อ่า ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ เกี่ยวแค่ว่าจีน้อยนำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้มาเป็นส่วนผสมในดิน เพื่อให้เป็นอาหารให้กับพืช นะคะ นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ย ก็คือหลายคนจะเอ๊ะสับสนว่าเกี่ยวอะไรกับแม่โจ้ตรงนี้ตอบนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ เพียงแต่ขออนุญาตอาจารย์นำชื่อสูตรปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้นะคะ มา ติดไว้ในตัวในหน้าดิน เพื่อให้รู้ว่าดินอันเนี้ยมันผสมปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อดินกันนะคะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะเป็นหน้าดิน นะคะ เพิ่งแกะเมื่อกี้ค่ะ อันเดียวกัน นะคะ ก็ให้ดู อันนี้คือเนื้อดินในถุง เห็นนะคะ จะเห็นว่าเนื้อดินนะคะ จะถูกป่นร่วนละเอียด มีอินทรีย์วัตถุ นะคะ มีอินทรีย์วัตถุ เห็นไหมมีอินทรีย์วัตถุนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าดิน หมักร่วมกับใบก้ามปู หมักร่วมกับปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ ก่อนที่จะผลิตออกมาตัวนี้ได้เนี่ยหมักอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนถึงจะนำดินมาใช้ได้ และในนี้ก็จะมีการใส่ไตรโคเดอร์มาเมทาเลเซียมลงไปในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นว่าเนี่ยพี่ค่ะ จะฟูประมาณนี้ ในดินหนึ่งถุงนะคะ ดินหนึ่งถุงอันนี้เนี่ย จะ นะคะดินหนึ่งถุงเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณหกกิโลกรัม นะคะถุงอันนี้ค่ะจะหนักอึกเลย แล้วก็ในตัวเนื้อดินค่ะ ไม่มีการใส่แกลบดำนะคะไม่มีการใส่แกลบดำปึ๊บหนึ่ง นะคะไม่มีการใส่แกลบดำมีการใส่ขุยมะพร้าวแต่ขุยมะพร้าวที่เรานำมาใส่เราจะมีการแช่ล้างน้ำจนขุยจนน้ำมันเอ่อล้างสารแทนนินออกไปค่ะจนขุยมะพร้าวน้ำไม่แดงแล้วแล้วถึงจะนำมาหมักร่วมกับตัว ตัวเนื้อดินแต่ไม่ได้ใส่ปริมาณเยอะนะคะใส่ไปแค่หน่อยเดียวเท่านั้นเองนะคะเพื่อให้ช่วยในเรื่องของเอ่อการดูดซึมน้ำเพราะถ้าใส่มากไปทำให้ดินแฉะไปเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของเอ่อเอ่อการการดูดซับน้ำมากไปนะคะพอดินแฉะมากไปก็จะมีผลในเรื่องของอะไรนะทำให้เกิดโรคได้นะคะอันนี้ก็คือตัวเนื้อดิน สูตรวิศวกรรมแม่โจ้ นะคะลองมาดูที่หน้าถุงกันบ้างอุ๊บ นะคะ อันนี้เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าขอยืมชื่อขอขออนุญาตเอาชื่อปุ๋ยหมักมาใส่นะคะ ตัวนี้ก็จะบอกว่า ประกอบด้วยหน้าดินร่วน นะคะมีใบก้ามปูแล้วก็ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ นะอันนี้ก็คือเป็นเมนหลักสามารถนำไปปลูกพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปลูกผักปลูกไม้ดอกไม้ประดับพืชสวนครัวนะคะอันนี้ก็เอามาฝากว่าบางคนสงสัยค่ะว่า ว่าปุ๋ยหมักเอดินดิน สูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะคะดินตัวเนี้ย นะที่อยู่ข้างหน้าจีน้อยเนี่ย หน้าตาดินเป็นยังไงนะคะดูในภาพเห็นไม่ชัดวันนี้เอาเนื้อดินมาให้ดูแล้วค่ะนะคะถุงหนึ่งหนักประมาณหกกิโลกรัมนะคะฝากเอาไว้สำหรับใครที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าเนื้อดินสูตร ปลูกคุณภาพสูงสูตรวิศวกรรมแม่โจ้เนื้อดินเป็นยังไงวันนี้เอาคลิปนี้มาให้ดูแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ